สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพา พวกเราไปรู้จัก AI ตัวหนึ่ง ซึ่งมีความอัจฉริยะมากมายนะครับ ในการที่จะวาดรูปภาพ จากข้อความที่เรากำหนดหรือจินตนาการออกมาได้ อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับ แอปตัวนี้ชื่อว่า DALL-E นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยแอป DALL-E นะครับนะผมจะพาพวกเราไปดูนะครับ นะ ซึ่งแอป DALL-E เนี่ยพวกเราสามารถที่จะลงทะเบียนเข้ามาใช้งานได้ฟรีนะครับ นะผมจะให้พวกเราดูความสามารถของเขาในการวาดรูปนะครับ เดี๋ยวผมลบข้อความเดิมที่ผมเคยสั่งเอาไว้ก่อนนะครับ นะ เราแค่เขียนประโยคหรือข้อความที่เราต้องการให้ AI ตัวนี้วาดเป็นรูปภาพออกมา สุดแท้แต่คุณอยากจะใส่ข้อความอะไรนะครับ ดูนะครับผมจะลองให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ผมจะกด generate ให้เขาไปสร้าง คำสั่งที่ออกมาต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาจึงจะสามารถวาดภาพได้นะครับ ผมก็ใช้ตัวช่วยแปลงภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วครับ เรามาดูนะครับ ผลงานของ เขาเป็นอย่างไรนะครับ โอ้มาแล้วครับเนี่ย มาจริงๆมี 4 รูปแต่รูปแรกยังไม่ขึ้นมา นี่รูปแรกมาแล้วคนอยู่บนหลังช้างนะครับ ถือโทรศัพท์มือถือ มีลิงหรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นลิงนะ บอกลิงอยู่บนคอ แต่ไม่เห็นครับ อ้าวไม่เป็นไร เราสั่งใหม่ก็ได้ สั่ง อาจจะประโยคที่เราสั่งไปอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้นะครับ เราต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะครับอ่ะผมจะไปที่คำใหม่ เอาละครับ เราดูนะครับ สั่งไปแล้วให้เขาวาดรูปนี้นะครับ ภูเขาไฟฟูจิยาม่าที่มีผู้หญิงสาวสวยยืนด้านหน้าด้วยชุดแฟนตาซีนะครับ มาแล้วครับ นี่ไงครับ โอ้โห สุดยอดเลยไหมล่ะเนี่ยครับ เราสั่งแบบนี้เขาก็วาดให้ได้แบบนี้นะครับ นี่คือความสามารถของ DALL-E ครับ DALL-E 2 จาก openai นะครับ ขอดูตัวอย่างอีกไหมสักหนึ่งประโยคหนึ่งตัวอย่างนะครับ ลบประโยคนี้ออกก่อนสิ หาคำใหม่ ผมจะเอาคนอีลอน มาร์กด้วยนะ ดูว่าเขาจะรู้จักไหมออกมาเป็นภาษาไทย แอปเขาไม่รู้ต้องให้แปลไทยเป็นอังกฤษครับ เดี๋ยวนะครับ เขาจะรู้เรื่องไหมครับ กด generate เขาจะวาดได้ไหมเนี่ย เขาจะรู้จักอีลอน มาร์กไหม โอ้ มาแล้วครับ โอ้โห ขับรถเทสลานะครับ อยู่บนทะเลทราย ว้าว อีลอน มาร์กหน้าตาไม่ค่อยดีเลยนะครับ นี่ครับ แต่ยังมองไม่เห็นอูฐนะครับ มีแต่คนนะฮะ เขาอาจจะฟังเสียงผมไม่ชัดก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ขับรถเทสลาอยู่บนทะเลทราย เป็นไงครับ ทึ่งไหมครับ กับความสามารถของ AI ตัวนี้ที่วาดรูปตามข้อความที่เรากำหนดได้นะครับ ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีการใช้งานก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังของผมนะครับ มีแนะนำวิธีการลงทะเบียนการใช้งานอยู่ หรือหากต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์ของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ